สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้พามาดู งานในแต่ละวันของช่างทอนนะครับ พอรถติดมัดจำแล้ว ทำอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ส่งรถไปแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนส่งไป สามสี่ คันนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี จากกรุงเทพมั่ง จากใต้มั่งมาเอาเครื่องนะครับจากอาจจะไม่ได้ถ่าย บางท่านผมก็ได้ถ่ายคลิปนะครับ แล้ววันนี้มาดูกันว่าช่างทอนทำอะไรในแต่ละวันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ กำลังทำเครื่องตัดหญ้าไปตัดหน้าร้านอ่ะและคันนี้ติดมัดจำแล้วจะทำอะไรบ้างนะครับติดมัดจำแล้วนะคันนี้นะ จะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนคันนี้ก็ติดมัดจำแล้วครับ ติดมัดจำแล้วเดี๋ยวจะถามช่างทอนว่าทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับวันนี้เป็น เป็นเอ่อพาพาดูหน้างานพาว่าช่างทอนถ้าติดมัดจำแล้วทำอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ คันนี้ติดมัดจำไปแล้วนะ ติดมัดจำไปแล้ว ติดมัดจำไปแล้วทำเช็ค เช็คระบบลมระบบเบรกระบบอะไรต่างๆระบบไฟที่เขาจะขับกับลูกค้าจากบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬคันนี้ขับมาจากนู่นนะบางแสนถึงร้านสบาย แค่บึงกาฬจิ๊บจิ๊บนะครับ อ่ะ แล้วคันนี้ก็ติดมัดจำแล้วคันนี้ติดมัดจำไปเอ่อ อะไรนะจังหวัดอะไร <laughs> จำไม่ได้ <laughs> ก็ภาคกลางนู่นแหละนะครับไปวิ่งนักเรียน นี่ช่างวีก็มุดเข้าใต้ท้องแล้วครับ ทำอะไรช่างวีทำอะไรเนี่ย
เช็คน้ำมันครับ
ฮะ
เช็คน้ำมันแล้วก็ดูเกียร์มันสักหน่อย
เช็คน้ำมันแล้วก็ดูเกียร์ อ๋อนี่ครับเห็นไหม บูช save เกียร์โอ้ต้องเปลี่ยนบูช save เกียร์ครับ ทำบูช save เกียร์ให้มันเข้าเกียร์ง่ายแล้วก็เช็คเช็ครายละเอียดการเอ่อการดัน ของน้ำมันนะครับนี่นี่นี่เช็คน้ำมันเกียร์แล้วครับช่างวีครับ ลบ อะไรลพบุรีเหรอคันนี้ไปลพบุรีหรือไปอะไรผมจำไม่ได้ นะฮะ นี่ ดูครับ เช็ครายละเอียดในแต่ละวันก็แบบเนี้ยนะฮะ ช่างทอนช่างวีคันนี้ก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับเช็คของเหลวอะนะฮะ เปลี่ยน ก่อนจัดส่งลูกค้าแล้วเช็คล้างทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดปัดถูนะครับก่อนที่จะส่งลูกค้าเรานะฮะนี่ก็งานในแต่ละวันเนี่ยช่างวีลงไปข้างล่างเลยเห็นไหม นี่ ไปเช็คน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้ยางดีนะยางดีแทบจะดีทั้งทุกเส้นเลย ตอนเช้าเดี๋ยวมาถามช่างช่างทองกันครับมา ช่างทองอยู่ไหนเนาะนี่ ทำเครื่องตัดหญ้าจะไปให้ <laughs> ทำเครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้าหน้าร้านครับวันนี้ บรรยากาศหลังฝนตกฝนตกบ่อยมากนะครับฝนตกบ่อยจริงๆนะครับช่างชาติก็คุมข้างหลัง แมคโครกับตัดเหล็กข้างหลังนะครับอ่ะพาดูหลังร้านไป ดูหลังร้านครับมา <coughs> ก็ไม่มีอะไรบ้างมากมายครับ อยู่กันแบบครอบครัวอยู่กันแบบง่ายๆครับ เนี่ย ช่างชาติจะคุมโซนข้างหลังครับแมคโครรถคีบนะครับ คีบเหล็กเดี๋ยวมาดูฝั่งหลังร้านครับมา เนี่ยฝั่งหลังร้าน ช่างทอน หายัง บูทเซฟเกียร์ป่ะ
แม่นนี่แหละ
อ๋อได้แล้วครับบูทเซฟเกียร์ของคันรถบัส
ยังยังยังไม่ได้หาอยู่
อ๋อเอาตัวนี้ตัวที่เปลี่ยนบ่
แม่นแม่น นี่แล้วมันหลวมครับ
เอารถบัสคันนั้นดิ คัน เค เอ็ม คัน เค เอ็ม โรงเรียนไหมที่ตัดอยู่นี่ไหม เรามันอยู่ใสตอนนี้ ปัญหามันน่ะ เนี่ยครับช่างทอนเดินหา กองเหล็กดูโอ้ สุดๆครับกองเหล็กผมตอนนี้ เพราะว่าเหล็กลงนะครับเหล็กราคามันขยับลง ผมก็กองครับเนี่ยคันนั้นก็ตัดนะครับ ดูกองเหล็กนี่คือหลังร้านนะ คันไหนที่หมดอะไรเขาจะตัดตัดซากตัดเศษเหล็กทิ้งนะครับ นี่คือฝั่งหลังร้านครับมาดู ช่างทอนเดินหาอะไรแล้วครับ จะเจอไหมเดี๋ยวมาดูกัน หาบูทเซฟเกียร์ เอ๊ะ ช่างชาติขึ้นข้างบนแล้วครับนะครับตัดรถบัสรถอะไรก็ตัดกันเนี่ยครับตอน สายๆอากาศลมเย็นๆคันนี้รถหนักสิบน่าจะสิบกว่าตันนะเนี่ยคันนี้กำลังตัดครับเครื่องนี้เครื่อง เอช โอ เจ็ดสี่นะเครื่องดีดีนะครับ เครื่องดี นี่ ดูไปครับบรรยากาศหลังร้านนะให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราได้ดูกัน บางท่านก็บอกว่าอัปเดตหลังร้านให้ชมอีกหน่อยครับ วันนี้จัดให้ครับเนี่ย ก็เป็นกองเศษกองซากที่ รอถอดเนี่ยถอดอะไรได้หมดนะตัวนี้ก็เป็นกระปุกพวงมาลัย power ของ รถตู้อะไรเงี้ยถอดอะไรได้หมดครับ สวยๆอยู่เลยถ้ามีน้ำมันเยิ้มก็เรื่องธรรมดาแต่ว่ากระปุกแห้งกิ๊บเลยเห็นไหม เนี่ยแหลกเขาเรียกแหลกพวงมาลัยไม่เรียกกระปุก เนี่ยแบบนี้ครับเดี๋ยวเขาก็จะเก็บทำความสะอาด พอนี่เสร็จปุ๊บเขาจะเก็บทำความสะอาดนะชุดนี้นะเก็บทำความสะอาดนะครับนี่ เริ่มตัดนะครับ งามบ่ครับนี่ ฮะบ่งามยังไม่ได้ครับ ช่างทอนจะไปได้จากไหนวะนี่ สองคันข้างหลัง รถจอดอยู่ข้างหลังนู่นอีกประมาณสามสิบ สามสี่สิบคันนะครับจอดข้างหลังไปอีกอะนะฮะจอดเต็มเลยแต่ผมไม่ได้พา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราเดินลงไป พาเดินมาประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ บรรยากาศ ร้านนะครับวันนี้ พาเดินขึ้นข้างบน ลูกค้าก็มาหาซื้ออะไรก็มากันเรื่อยๆครับ แบบนี้ เนี่ยครับเป็นมือคีบ ก็ใช้เพื่อ ทุ่นแรง คนไปอีกนะครับมือคีบที่ผมสั่งมา ฝั่งนั้นเอาดูครับ ก็จะเก็บเศษซากคีบขึ้นคีบขึ้นเวลาที่เหล็กขึ้นแล้วก็เอาออกไปชั่งกิโลขายนะครับน่าจะร่วมประมาณไม่ต่ำกว่าสามร้อยตันนะสองสามร้อยตันมีแน่ครับ สองสามร้อยตันครับ หาไหนครับ โอ้บ่มี หายาก <laughs> โดยมากไม่ได้ติดตลดนั้นแบบนั้นแม่นบ่ครับอยู่หัวนะ
นี่ครับ
บ่มีเลยครับ
แม่นคนนี้แบบแบบนี้ครับ
เออบ่มีเลย มันจะติดอยู่หัวมันหายากพี่
ครับ
ครับผม ไม่มีเลยเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆนะ
ครับผมครับผม
ข้างหลังมีอีกหลายร้านลองเลาะมึงครับ
ให้คลิปอยู่บ่ครับนี่
แมนครับ
โอ้ยเขาบอกเลยบ่นี่
<laughs> อ่ะเด้อ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซีเอฟ
ขอบคุณครับ
ซี วุฒิชัยครับผมติดตามตลอด
ทับทับทับเมืองเจ้าของเด้อ
ครับผม
คลิปคลิปพาชมเลย
มาจากสุรินทร์ครับมาจากสุรินทร์
ขอบคุณครับเนี่ยเอฟ
ครับผมเพชรฟาร์ม
ซี จากสุรินทร์เห็นไหม ตัวนี้เนี่ยครับก็แวะเวียนกันมาถามเผื่อมีอะไรตัวนี้แมสซี่ยังอยู่นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ แมสซี่ตัวนี้ยังอยู่นะ แสนกว่าบาทครับ มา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  ชอบตัวไหนโทรหาผมของเยอะนะ หน้าร้านประมาณนี้เครื่องครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับรถดำคันนี้เดี๋ยวหาเวลา ลงคลิปให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราได้ชม
ไอ้ถอดบ่นี่อันนี้ถอดบ่
บ่ได้ถอดครับ
โอ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้
มันตัวนี้มันติดหัวขายเป็นขั้นก่อน
ครับผมอยากได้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 อย่างแรง
มันมีเหลี่ยมมีเอกสัน <laughs> บ่ได้ถอดขอบคุณหลายๆครับพี่ อ่านี่เห็นไหม หน้าร้านนี้ก็บรรยากาศภายในร้านแบบนี้แหละเขาก็จะมาหาเลาะดูนั่นดูนี่นะครับ รถเยอะมากนะ ขาด เอฟ ซี เราขาดพี่น้องเรามาซื้อนะตอนเนี้ย <laughs> มามา มีอะไรมาคุยกับผมครับมาดูบรรยากาศในร้านก็จะประมาณอย่างนี้แหละ รถเยอะๆแบบนี้เลยนะครับ เพียบผมบอกให้ บอกเลยครับเพียบ เพียบเพียบดูครับ ดูรถ นู่นข้างหลังอีกเพียบครับ ก็น่าจะร่วม ถ้านับเป็นคันทั้งหมดนะน่าจะร่วมร้อยร้อยกว่าคันนะครับ เป็นร้อยคันน่ะนะครับรถอ่ะ เป็นร้อยคันถ้านับเป็นร้อยร้อยกว่าวันนั้นผมนับทั้งรถกระบะทั้งรถหกล้อรวมกันน่าจะประมาณร้อยห้าสิบ ประมาณร้อยห้าสิบคันนะครับ ประมาณร้อยห้าสิบคันจริงๆนะรถผมอะ <laughs> ชอบซื้อครับราคาพอซื้อได้ผมซื้อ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  ซื้อเข้ามากองอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าอีก อ่านี่ครับ บางคนอาจจะฟังว่า เห <coughs> มือนผมพูดเวอร์นะร้อยห้าสิบคัน แต่ถ้ามันไม่เชื่อผมวันไหนว่างมานับดูได้ <laughs> ดูรถครับ ดูครับ ฝั่งข้างหน้าเดี๋ยวผมพาเดินดูเลย เพราะว่าเฉพาะด้านหลังก็สี่สิบกว่าคันผมนับวันนั้นอะ เฉพาะด้านหลังข้อไก่ไปนู่นอะที่ผมไม่ได้พาเดินไปอะสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบคัน เอาดูฝั่งนี้ครับจอดกันแน่นเอียดหมดเลย จะเดินไปไงรถพยาบาลคันนี้ยังอยู่นะยังขาดเอ่อ ยังไม่มีเจ้าของนะพยาบาลคันนี้นะ ยังรอเจ้าของเอาดูครับรถ เนี่ย จะไม่ให้ผมพูดว่าเกือบร้อยห้าสิบคันได้ไงรถ เอาดูครับ อ่า เหมือนลานประมูลย่อมๆนะรถร้านผมอะ ชอบผมไปซื้อเข้ามากอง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  เพราะผมคิดว่าวันใดวันหนึ่งมันต้องได้ขายครับรถ ผมคิดอย่างนั้นคิดไม่เหมือนใครนะ ไม่วันใดวันหนึ่งก็ต้องได้ขาย ไม่ได้ขายวันนี้ก็ได้ขายสักวันครับ <coughs> ขอแค่เรามีของไว้ในมือเรา เรามีของไว้ในมือเรายังไงก็ได้ขายคิดไปแบบนั้นเลยผม ต้องมี เอฟ ซี เรามีพี่น้องเราที่ต้องการสักวันหนึ่งนะครับ นี่ หน้าร้านตรงนี้ฝั่งนี้แบบนี้ เฉพาะหน้าร้านนะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าโซนเนี่ยเกือบสิบคันแล้วเนี่ย สิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบเฉพาะฝั่งนี้ก็ ซัดเข้าไปสามสี่สิบคันแล้วอะ ไม่ร้อยห้าสิบก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ <laughs> อ้าว เนี่ยครับบรรยากาศในร้านบรรยากาศพาชมพาชมร้านครับ เหมือนอัปเดตร้านน่ะนะฮะ นี่ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นไหมพี่เขาบอกมันเป็น เอฟ ซี ดูฝั่งนี้ไปอีก เต็มเลยรถอ่ะฝั่งนู้นอีก อยู่นั่นก็ร่วมก็สิบยี่สิบคัน แบบนี้ครับง่ายๆบรรยากาศในร้านผมมีตัวตนจริงนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่ กำลังคิดว่าเอ๊จะหาซื้อรถไปใช้งานสักคันที่ราคาไม่แพง ขับได้วิ่งได้มาหาผมอ่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมันชื่อนี้การันตีความมาตรฐานเช่นเคย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ